เกาหลีบรรยากาศกำลังดีครับ บรรยากาศในเกาหลีมาฝากพี่ฝากน้องทางประเทศไทยนะครับ ออกเลาะครับผม หลังจากหยุดยาว นอนเฝ้าพระอินทร์อยู่ห้องมาโดนครับ ออกเลาะครับ ออกเลาะสกูตเตอร์คู่ใจ ไป let's go บรรยากาศกำลังดีครับ อากาศกำลังเปลี่ยนเข้าฤดูหนาวครับ แก๊งแมงขี้นากออกหาเลาะครับ วันหยุดยาวเกาหลีครับ ชูชอก เกาหลีบรรยากาศกำลังดีครับ บรรยากาศในเกาหลีมาฝากพี่ฝากน้องทางประเทศไทยนะครับ ขับรถริมคลองครับผม บรรยากาศดีครับ กับสกูตเตอร์น้อยคู่ใจครับ ทิวเขาเกาหลี กับสายน้ำลำธารครับผม งามบ่ครับ ต้นไม้สองข้างทางนี่ตอนนี้มีแต่ งาแห้งครับ สิเข้าฤดูหนาวเต็มโตแล้วครับ เดือนหน้านี่ เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่ครับ สำหรับผู้ใดมีแผนท่องเที่ยวมาเกาหลีก็มาเลยครับ รับรองได้บรรยากาศที่สดชื่นขนาดครับ เดือนหน้านี่ อากาศกำลังดีครับ บรรยากาศในเกาหลีมาให้พี่ให้น้องทางประเทศไทยได้เบิ่งครับผม สำบายดีพี่น้อง สปป.ลาวครับ ภาพอาจจะสั่นแหน่เล็กน้อยนะครับ ทั้งขับรถสกูตเตอร์ ทั้งจับมือถือครับ ครับ ชมอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ข้างหน้านี่มานำกันครับ เพื่อนร่วมงานครับ พากันออกไปเลาะหากินหมูย่างว่าซั่นครับ วันหยุดหยุดยาวชูชอก เติมพลังครับผม หลังจากใช้แรงงานมาอย่างหนักหน่วง ขายแรงแลกเงินครับ แรงงานไทยในเกาหลีครับ เพราะคำว่าจนต้องดิ้นรนสู้ต่อไปครับ ถึงที่หมายแล้วครับ ที่จอดหมองเก่าหมองประจำครับ
น่าว่าอันนั้นล่ะมันห่าน
แต่เราทำท่าจะว่าขนาดเขาบ่รู้เป็นเพราะอหย่าง
ห้อยงัดจนว่าอันเล็กลูก
รู้ว่ามันเป็นจังไหนเพิ่นงานออกมาที่เป็นปลายแดดรถมอไซค์อะนะ
นั่นล่ะเขาก็เบิ่งนี่จนเล็กลูกเลย